สวัสดีครับ กินเที่ยวเสน่ห์ครัวไทยยินดีต้อนรับครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูข้าวผัดหมูครับ
Audio Jungle.
เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ข้าวหุงห่อแช่เย็นนะครับ แล้วก็ดอกกระหล่ำสองหัวครับ แล้วก็แครอทครับ เอาใจประมาณครึ่งหัวนะครับ อันนี้ต้นหอมนะครับหนึ่งมัด มะเขือส้มสามลูก ไข่สามฟองครับ แล้วก็หมูหมักประมาณสามขีดถึงสี่ขีดนะครับ กระเทียมทุบครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นะครับ เอามาซอยต้นหอมกันก่อนเลยนะครับ ต่อไปมะเขือเทศซอยครับ ผ่าดอกกระหล่ำครับ ต่อไปก็มาซอยแครอทครับ เราจะมาเริ่มทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็ทอดไข่ก่อนนะครับ ทอดไข่ให้มันสุกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักพักไว้ครับ เอาละเราจะมาเริ่มผัดใส่กระเทียมลงผัดก่อนครับ หลังจากนั้นก็ใส่หมูหมักลงผัดครับ ผัดให้สุกนะครับ พอหมูสุกแล้วก็ใส่ผักลงไปนะครับ เอาผักลงผัดเลยครับ ใส่แครอทกับกะหล่ำก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือส้มครับ แล้วก็ใส่ข้าวเลยนะครับ เอาข้าวลงผัดเลยครับ พอผัดไปสักพักหนึ่งเราก็เติมซีอิ๊วขาวครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำปลาครับ แล้วก็เติมน้ำตาลครับ หลังจากนั้นเราก็เติมผงปรุงรสนะครับ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมนะครับ ที่ซอยไว้นะครับ พอทุกอย่างใกล้จะสุกเราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ไข่ที่เราทอดไว้นะครับ ข้าวผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมรับประทานได้เลยครับ